เมื่อครั้งที่แล้วเราได้สร้างคาร์ลไฮเซนเบิร์กจาก Resident Evil และครั้งนี้เราจะมาสร้างอีธานฮันส์ Ethan Winters สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะฮะในเอ่อรู้ไหมสิ่งที่สวยที่สุดของเจ้านี่นั่นจะเป็นทรงผมมากกว่าใช่ไหมจ๊ะพี่ดันเต้เอาล่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูสรีระร่างกายของ Ethan Winters กันดีกว่าเท้าเช็คขาเช็คเสื้อเช็คแขนเช็คมือเช็คยกเว้นหน้าอืมหน้าของแกลึกลับจริงๆเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะเอาตัวละคร dummy หรือว่า actor ของเรา Type อาร์ ซิก นั้นมา standby ประจำที่ตรงนี้ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะทำส่วนที่ยากที่สุดนั่นก็คือส่วนหน้าเอาล่ะคุณผู้ชมเตรียมใจไว้แล้วนะนี่ ให้ตายสิผมนึกว่ามันคือบัมเบิลบีเฮ้ยแหมเวอร์ชัน Roblox ก็งี้แหละต่อไปส่วนตัวนี่อืมสุดยอดไปเลยไหมล่ะแขนกับขามาประกอบส่วนซะ
Autobot roll out.
ปื้ม เรียบร้อยเป็นไงเป็นไงนี่จะไม่ใช่อีธานตัวจริงถ้าเกิดว่าแขนมันไม่ขาดไว้ค่อยไปขาดในเกมแล้วกันเอาจริงนี่เรา move on กับ Resident Evil ไม่ได้เหรอครั้งหน้าต่อไปผมขอเป็นอะไรที่ไม่ใช่ Resident Evil บ้างนะแต่อย่างน้อยก็ถือว่าได้ฝึกการเขียนสคริปต์ของลุงพีแหละเอาล่ะซึ่งเป้าหมายของเราวันนี้เดี๋ยวเราจะทำให้ Ethan Winters ของเรานั้นไปต่อสู้กับซอมบี้ปกติแล้วระหว่างที่ต่อสู้นั้นอาจจะมีแบบแขนหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะก่อนที่เราจะไปเขียนสคริปต์ทำให้แขนหลุดนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมสักนิดหนึ่งไปดูซิว่าลุงพีเพิ่มเติมอะไรไปบ้างใช่ไหมจ๊ะออโตบอท
Autobot roll out.
เอาล่ะเมื่อเราเข้าเกมตอนนี้ตัวเกมจะเข้าสู่ first person เต็มรูปแบบและผมก็ไปยืมปืนจาก Toolbox ที่ใช้ต่อๆกันมาอ่าคุณจะเห็นได้ว่าตอนนี้Ethan Wintersของเรานั้นถือปืนและถึงแม้ปืนมันจะไม่ตรงกับตัวมือของเราสักเท่าไหร่แต่ถือว่ามันคือเวอร์ชั่น Roblox ซึ่งถ้าถามว่าทำได้ดีกว่านี้ได้ไม่ได้แต่ผมขี้เกียจซึ่งสคริปต์ที่ลุงพีได้เขียนเพิ่มเติมไปนั้นทำให้ตัวละครโหลดแอนิเมชันยิงปืนหรือว่าถือปืนถึงแม้ปืนที่ปล่อยไปเมื่อกี้นี้เหมือนลูกประคำก็ตามและแน่นอนลุงพีได้เขียนระบบป้องกันเหมือนกับตัวเกม Resident Evil ไปแล้วด้วย
โอ้อยากเห็นจังเลยแจ็คกี้
โอเคสกูปดูเหมือนในเกมเวลาเรากดป้องกันเห็นไหมนี่นี่นี่โอ้ยมือมันบังหน้าจอเลยถ้าเกิดว่าเราไปตีซอมบี้ใช่ไหมแล้วเรากดป้องกันเราก็เหมือนกับในเกมเลยเวลามันโจมตีมาเราก็สามารถป้องกันโจมตีได้นิดๆหน่อยๆนะครับและแน่นอนน้ำแกงของเราหรือว่ากาวน้ำของเรานั้นผมได้เขียนสคริปต์ที่ทำให้เหมือนกับตัวเกม Resident Evil มากยิ่งขึ้นคือเวลาเราถือปืนอยู่เรากด control หรือตามเอ้ยอย่าเพิ่งมาเดินมาเปี้ยงโอ้ยมามามานี่คุณจะสังเกตได้ว่าผมได้ทำการทดสอบเวลาเรายิงไปที่หัวถ้าเกิดว่ายิงไปที่หัวซอมบี้จะเกิดการ stun หยุดอยู่กับที่เอาปั้งนี่เห็นไหมยิงที่หัวทดสอบป้องกันนี่นี่นี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่เราสร้าง Resident Box View จะลองใช้กาวน้ำเอากัดพ่อเลยลูกเอาตีชั้นตีชั้นเออกัดฉันเองกัดเรื่อยๆเลยเจ้าซอมบี้โอเคตอนนี้ดูเหมือนว่าเลือดของผมจะลดพอสมควรละเดี๋ยวเราจะใช้น้ำแกงเหมือนตาม Resident Evil เลยอาจจะปั๊บปั๊บเรียบร้อยเทอ่า เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแล้วน้ำแกงเชิงหมดแล้วแม่จ๋าช่วยด้วยและนี่คือ Resident Block View ตัวเกมคร่าวๆเอาล่ะก่อนที่เราจะไปเขียนสคริปต์แขนหลุดนั้นเดี๋ยวเราไปดู breakdown ของตัวสคริปต์ที่ลุงพีได้เขียนไปเมื่อสักครู่นี้ Breakdown breakdown it's a breakdown break ในส่วนของการทำแอนิเมชันท่าทางต่างๆสอดคล้องกับตัวสคริปต์ที่ผมได้ทำไปนั้นอย่างที่ทราบกันดีครับผมใช้ตัว Moon Animator ในการทำแอนิเมชันต่างๆจากนั้นผมก็ทยอย Export และสร้าง Instant Animation ตั้งชื่อให้เรียบร้อยและใส่เลขรหัสโค้ดที่ผม Export จากการทำ Animation Moon Animator ใส่เข้าไปไม่ไม่ไม่งงใช่ไหม หลังจากนั้นผมก็สร้าง local script และ server script และมีตัว remote event และ remote function จากนั้นผมก็เริ่มเขียนสคริปต์ของฝั่ง local script แล้วก็สร้างตัวแปรสำหรับการกดปุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ heal การกดป้องกัน และการโจมตี และแน่นอนรวมไปถึงแอนิเมชันด้วยซึ่งการเขียนสคริปต์นั้นสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเราจะใส่แอนิเมชันใน tool เลยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเขียนเกมแบบไหนแล้วแต่สไตล์ของคนเลยก็ว่าได้แน่นอนว่าเพื่อทำให้เซิร์ฟเวอร์รับรู้ถึงการกระทำต่างๆของเราเราก็ต้องเขียนสคริปต์ในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์สคริปต์ด้วยเช่นกัน หลังจากที่เราเขียนส่งจาก local script มาแล้วลุงพีก็เริ่มเขียนฝั่งของ server script แน่นอนว่าเราต้องมีตัวเช็คด้วยว่าถ้าเกิดว่าผู้เล่นเลือดน้อยจะไม่สามารถทำการอะไรต่างๆได้รวมไปถึงเช็คตัวละครผู้เล่นว่ามียาหรือเปล่าถึงจะใช้ยาได้นี่เป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้นก็ปาไปสามร้อยเก้าบรรทัดแล้วถ้าเป็นเกมหลักของผมตอนนี้ก็หมื่นบรรทัดแล้วล่ะครับคุณผู้ชมแน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้นถ้าเกิดว่าเจาะลึกเข้าไปอาจจะใช้โมดูลสคริปต์ที่ยิงโอ้เยอะแยะโอ้ย เอาละก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการสร้างแขนสำเร็จแขนไม่ได้แขนไม่โอเคโอ้โหนี่คือแขนที่จะทำให้แขนของอีธานหลุดโอ้โหเสร็จแล้วเราก็ลากแขนใส่เข้าไปใน Replicate Storage จากนั้นเราก็ไปที่ Player Manager ผมดูอะไรเนี่ยจากนั้นเราก็ต้องตามหาผู้เล่นอ่า เรียบร้อยตอนนี้เราตามหาตัวเราเจอแล้วเขียนเจอแล้วหลังจากนั้นจะทำให้ตรวจสอบเลือดของเราถ้าเกิดว่าเราเลือดลดก็มีโอกาสที่ทำให้แขนหลุดวู้ฮู้เสร็จแล้วเราเขียนไปเลยเออเออแขนเราอยู่ไหนแขนเราอยู่ใน Application Storage Copy มันมาแล้วใส่ให้มันว่ามันจะมาตรงไหนบริเวณตัวเราไปเลยตั้ง condition ให้มันว่ายังไม่เจอ แขนของเราแล้วก็ค่อยสร้างดูซิว่าถ้าเกิดว่าเลือดของเราต่ำกว่าห้าสิบแขนของเราจะโผล่มาไหมหลุดแล้วแม่แขนซ้ายผมหลุดแล้วโอ้โอ้โอ้เมื่อกี้แขนโอ้เลยโอเคโอเคถือว่าภารกิจของเราวันนี้Ethan Winters สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ลุงพีทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยอันไหนที่ถูกโหวตก็จะทำมันนั่นแหละพอแล้วสำหรับ Resident Evil แล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับวู้ฮู้มันไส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 ้